I'm pushing you back.
สวัสดีครับอยู่ในเกม Undead Rider นะครับ ผีที่ไม่มีวันตายนั่นเองนะครับ มาดูกันเลยเกม ไม่มีสรรพคุณใดๆนะครับเกมนี้ อันนี้ครับเป็นด่านหนึ่งนั่นเองครับ ไปกันเลย กระตุก โอ้โห <laughs> โอ้โห ยังต้องเชี่ยวชาญนะครับ เล่นเกมนี้อะ ไปเลี้ยวดิ ไปไปไป โอ้ยโอ้โห โอ้ โอ้ เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ย บ้าจริง ครับต้องเล่นแบบตั้งใจนะครับเกมนี้ไม่ได้เลย โอ้ลงลงลง มารีวิวแค่ผ่านด่านแรกก็พอแล้วมั้ง นะครับ โอ้ โอ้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  โอ้ทำไม เยี่ยมอยู่ทำไมเนี่ย ไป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  ทางไหนวะ ตรงนี้แล้วกันไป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  เกมนี้ก็ขับถึงหลุมศพนะครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้โดดมาก ไม่ดีใจถึงขนาดนี้แล้ววะ โอ้ เข้าหลุมเฉย เอาคลิปมันก็ไม่ยาวดันสองแม่งเลย ไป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  ทางลัดลัด เชี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ย เกมเหี้ยอะไรวะ กระโดด โอ้ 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 เดี๋ยว ไป ขึ้นไปหนู ลงลงลง ทางไหนวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทางนี้ ไม่ค่าขับ พี่แม่งทางไหนวะ ไปถูกละ อาจจะขับแบบตั้งใจนะครับไม่เล่นแล้ว เฮ้ยมันยกล้อเองว่ะทำไมวะ โอ้โอ้ โอ้ no จะไปผ่านยังไงเนี่ยโอ้ โอ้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  โอ้โอ้โอ้ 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 เมื่อคนเราต้องมีความพยายามนะครับ นี่เลย นี่เลยนะครับ พอครับเริ่มใหม่ นี่เลยนะครับ เนี่ยมันยกล้อเองทำไมวะ ไม่งงว่ะ เราจะไปแบบเงียบๆไปเลยนะครับ ต้องตั้งสตินะครับต้องสตาร์ทตลอด ไม่งั้นก็เป็นเช่นนี้ครับอ๋อไม่ใช่เหรอ นี่ไปทางไหนวะ มันไปทางไหนเนี่ย ไปทางนี้ก็แล้วกันนะครับ ไปแบบช้าๆนะครับ กูจะรีบไปไหนอ่ะ เนี่ยทางไหนอ่ะ หลุมศพอยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่ไง โอ้โอ้โอ้ตกใจ ตกใจชิบ เดี๋ยวแล้วอุ้ยอะไรนะ อุ้ยผีเหี้ยไม่เอาไปฮี โอ้ ฮ่าฮ่า เหี้ยตายเหี้ยเลยวะ โอ้ด่าน3แล้ว โอ้ยขับยากเชฟ จะไปทางลัดกันนะครับนี่ไงทางลัด โอ้ เวน โอ้ แม่ โอ้ ไป เฮียอะไรวะ โอ้ ไม่ยอมตายจริงๆนะครับ นี่โอ้ โอ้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  โอ้ เชี่ยแล้วเนี่ย เอา วะ ไม่งงไหมเลยชีวิตสุดท้ายแล้วครับเป็นแบบตั้งใจนะครับผมก็จะไปกันแล้วนะครับ เอา ขับดีๆไม่ได้วะ อ๋อแถม <laughs> เมื่อไหร่จะจบวะ โอ้ no ไม่ทำไม พอเถอะครับ